ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยเวลาอยากจะสร้าง QR code เนี่ยเขาก็ต้องไปเข้าเว็บนู้นเว็บนี้ในการที่จะสร้าง QR code ถูกไหมครับ ซึ่งอาจจะมีแบบว่าใช้งานได้มั่ง limit มั่งอะไรเงี้ย ผมได้ทำการสร้างหน้าเว็บนะฮะที่เป็น QRCODE Generator สำหรับทุกคนใช้งานฟรีนะฮะวิธีการใช้งานง่ายมากเลยก็คือว่า สมมติว่าเรามีข้อความอะไรบางอย่าง อยากจะให้มันเป็น QR code เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะ QR code ไว้ให้นะฮะ คราวนี้ถ้าหากว่าแบบไม่ได้อยู่ใน QR code ทำยังไง ไปที่เว็บไซต์นะครับผม BINARY BOUND นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่ผลงานนะครับปุ๊บ แล้วก็คลิกไปที่ QR code ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็คือเข้าได้2ทางแหละ จากฝั่งหน้าเว็บของผมเองกับ QR code นะฮะ ประมาณนี้ ผมจะมาสอนการใช้งานนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วว่าคนจะใช้กับเรื่องของ URL เพราะมันเอาไว้สำหรับเข้าถึงเว็บอะแบบเป็น shortcut สแกนด้วยมือถือได้เลยอะไรเงี้ย สมมติว่าผมอยากจะทำQR code สำหรับเข้าตัวเว็บไซต์ BINARY BOUND ของผมนะครับ ผมก็เอาลิงก์มาแปะครับ นะฮะ ลิงก์มาแปะ แล้วกดทำการ สร้าง QR code นะครับผม ก็จะได้ QR code ออกมาเลยนะฮะ จะใช้วิธีการคัดลอกหรือว่าดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่คราวนี้ผมจะอธิบายต่อนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ รูปแบบอื่นนะครับ อย่างเช่น Wi-Fi เนี่ยก็สำหรับร้านอาหารร้านค้าที่มี Wi-Fi ฟรีอยากแจกคนนะครับที่มาที่ร้าน แล้วก็สามารถใส่ชื่อ Wi-Fi ลงไปแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็สร้าง QR code ได้เลยนะฮะ แล้วพอมีคนสแกนเนี่ย มันก็จะไป ทำการ sign up นะฮะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะล็อกอินไปใช้งาน Wi-Fi ได้เลยทันทีนะครับ รูปแบบอื่นนะครับ อย่างอีเมลเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับผม ก็เป็นแค่อีเมลแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับในการสแกนเพื่อที่จะไปส่งอีเมลเนาะ โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ สแกนในมือถือเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ ขึ้นมา SMS เหมือนกัน WeCard นี่ผมลองแล้ว มันจะไปในส่วนของ Contact มือถือเลยเรียบร้อยนะฮะ ส่วนตำแหน่งเนี่ยน่าจะไป ตัวของ Map ในแต่ละแพลตฟอร์มเอาเลยนะครับ ประมาณนั้น ก็ง่ายๆครับ มี Input กรอกไปกดสร้างปุ๊บเรียบร้อยดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้งานกันด้วยนะครับผม เพราะว่าผมทำเอาไว้เป็น ตัวของการแจกให้คนใช้งานได้ฟรีนะครับ อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ